เพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ CRV โฉมนี้อยู่นะครับทั้งเครื่องเบนซินและดีเซลนะครับผมต้องการที่จะเปิดและปิดฟังก์ชันเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับจะต้องทำยังไงหลายๆคนสงสัยแล้วมันคืออะไรวะนะครับหลายๆคนนะครับเจอปัญหาเวลาไปจอดรถตามห้างต้องการจอดซ้อนคันเพื่อให้ขยับรถได้นะครับไม่สามารถทำได้ครับเพราะติดเจ้าเบรคมือไฟฟ้าอยู่นะครับหรือรถเสียระหว่างทางนะครับต้องการยกหรือลากรถเราก็ไม่สามารถทำได้ครับเพราะติดเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำวิธีเปิดและปิดฟังก์ชันเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัติมาฝากเพื่อนๆนะครับจะต้องทำยังไงแก้ไขแบบไหนติดตามได้ในคลิปทุกคนผมเอ็ม
สวัสดีครับ
ฮอนด้านะครับกับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ อัตโนมัตินะครับในรถรุ่น CRV โฉมนี้นะครับก็คือโฉมก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่โฉมไฮบริดหรือเทอร์โบปัจจุบันนะก่อนหน้านี้ก็จะมีเครื่องยนต์เบนซินและก็เครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองครับนะครับตัวฟังก์ชันนะครับเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติคืออะไรเรามาดูกันนิดนึงนะครับปกตินะครับเวลาเราใช้รถนะครับก่อนจะดับเครื่องนะครับหลายๆท่านกดเบรกมือหรือดึงเบรกมือใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ดับเครื่องนะครับก็จะอยู่ในโหมดเบรกมือนะครับแต่ฟังก์ชันนะครับเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเราก่อนดับเครื่องไม่ต้องดึงเบรกมือเลยครับเราแค่ดับเครื่องครับเดี๋ยวระบบมันจะเข้าเบรกมือให้อัตโนมัติเลยครับ นะครับและสังเกตยังไงว่ารถเรานะครับเปิดฟังก์ชันนี้อยู่นะครับให้สังเกตง่ายๆครับใครที่ใช้ CRV โฉมนี้อยู่นะครับก่อนดับเครื่องนะครับไม่ต้องดึงเบรกมือนะเสร็จแล้วดับเครื่องเลยครับและสังเกตตรงที่เรือนไมล์นะครับว่ามีไฟเบรกมือตัวนี้โชว์ขึ้นมาหรือไม่ถ้ามีไฟเบรกมือตัวนี้โชว์หลังจากดับเครื่องนะครับหมายความว่าเปิดโหมดฟังก์ชันเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่นั่นเองนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดับเครื่องแล้วไม่มีไฟเบรกมือโชว์ขึ้นมาหมายความว่าไม่ได้เปิดโหมดนี้เอาไว้นะครับนะครับและทีนี้เรามาดูข้อดีของโหมดฟังก์ชันเบรกมืออัตโนมัตินั่งนะครับว่าคืออะไรครับก็คือข้อดีคืออำนวยความสะดวกให้เรานั่นเองนะครับเราไม่ต้องดึงเบรกมือก่อนดับเครื่องครับดับเครื่องเดี๋ยวมันก็จะเข้าเบรกมือให้เราเองนั่นแหละครับนะครับแต่ข้อเสียก็มีและหลายๆท่านที่เจอกันสำหรับข้อเสียนะครับก็คือนะครับคันไหนที่เข้าโหมดเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่นะครับเวลาไปจอดตามห้างหรือจอดซ้อนคันนะครับที่ต้องการให้เขามาขยับรถเราได้จะไม่สามารถขยับได้ครับขอให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนคันเกียร์มา N ก็แล้วแต่หรือใช้ชิปล็อกมาก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเป็นดีเซลมันจะมีก้านโยกลงมาเห็นไหมฮะก็ไม่สามารถเลื่อนรถเราได้ครับเพราะเมื่อดับเครื่องมันจะเข้าสู่โหมดไฟฟ้าเบรกมืออัตโนมัตินั่นเองครับงานเข้าครับดับเครื่องแล้วก็ขยับไม่ได้ครับ นะครับผมเข้าเกียร์ว่างก็ไม่ได้นะครับผมขยับไม่ได้หรือหลายๆท่านที่เจอกันมานะครับเวลารถเสียระหว่างทางนะครับต้องการที่จะยกเข้าขึ้นรถสไลด์หรือต้องการที่จะลากรถก็ไม่ได้ครับหากเราดับเครื่องนะครับมันจะอยู่ในโหมดเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติทันทีนะครับฉะนั้นไม่สามารถดันได้ไม่สามารถลากได้ไม่สามารถยกเข้ารถยกได้นะครับโอ้โหปวดหัว วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับ วิธีเปิดและปิดนะครับเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเราก็ไปปิดฟังก์ชันเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัติได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ปิดยังไงนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวปิดไม่ยากไปทำได้ด้วยตัวเองและสังเกตได้เลยนะครับ ไปดู
เรามาดูวิธีนะครับการตั้งค่าเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับถ้าใครอยากดับเครื่องเพื่อให้มันเข้าเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ กดปุ่ม on นะครับผมให้หน้าจอมันโชว์ขึ้นมา ฟังเสียงตึงตึงตึงนะครับ เสร็จแล้วครับให้เราดึงเบรคมือไฟฟ้าอัตโนมัติค้างไว้ครับ ฟังเสียงนะครับ นะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงใหม่นะครับ ถ้ามีเสียงตืดๆแล้วนะครับ แล้วจะมีเสียงสัญญา2ครั้งนะครับตืดตืดอันนี้คือเข้าเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วนะ อันนี้นะครับวิธีการเปิดระบบนะครับ หากนะครับเราดับเครื่องเมื่อไหร่มันจะเข้าเบรกมือไฟฟ้าให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะปลดเบรกมือก่อนนะปลดเบรกมือปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะลองดับเครื่องนะครับทีนี้ผมจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับผม แล้วเรามาดูว่ามันจะเข้าเบรกมือไฟฟ้าให้อัตโนมัติหรือเปล่านะครับ นะครับ สังเกตว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะเอาเบรกมือลงนะ ปั๊บและผมจะดับเครื่องนะครับ ดูว่ามันเข้าเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติให้ผมหรือเปล่านะ ผมดับเครื่องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติทำงานแล้วครับ อันนี้หมายความว่าเบรกมือไฟฟ้าทำงานเมื่อเราดับเครื่องทุกครั้งนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการยกเลิกมั่งนะครับ เราไม่อยากให้มันเข้าเบรกมืออัตโนมัตินะครับ ผมเมื่อเราดับเครื่องนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ผมให้เพื่อนๆกดปุ่ม on นะครับ ผมให้หน้าจอโชว์ขึ้นมา ฟังเสียงสัญญาณตึงตึงตึงนะครับ แล้วก็มากดเบรกมือค้างเอาไว้ครับ รอเสียงสัญญาณนะครับ พอได้ยินเสียงสัญญาณปล่อยแล้วก็ดึงใหม่นะครับผม จนมีเสียงสัญญาณยาวๆตืดขึ้นมาหมายความว่ายกเลิกระบบเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเบรกมือออกก่อนนะ สังเกตว่าสัญญาณเบรกมือหายไปแล้ว ผมจะดับเครื่องนะครับ หรือปิดสวิตช์ออฟนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องนะ นะครับผม หากเรายกเลิกได้ถูกนะครับ ถูกต้องนะครับ เวลาเราดับเครื่องนะครับ มันจะไม่เข้าเบรกมือไฟฟ้าให้เราอัตโนมัตินะผมลองดับเครื่องนะ ปึ๊ก เป็นไงครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติไม่ทำงานแล้วนะครับ ผมอันนี้เป็นการเปิดปิดระบบเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ไม่ยากนะครับ ไปทำดูได้นะครับ ผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะยกเลิกระบบนี้ หรือใครต้องการที่จะใช้ระบบเบรกมืออัตโนมัตินะครับ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหม วิธีเปิดฟังก์ชันนี้และปิดฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับ CRV โฉมนี้อย่างที่ผมว่านะ ลองไปสังเกตดูรถเพื่อนๆ ถ้ายังเปิดไอตัวฟังก์ชันเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่นะครับ เวลามีปัญหาอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ก็ไปปิดได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอน กับสาระในรถยนต์ที่นำฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน ก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ